กู้ภัยอุทัยธานีพร้อมชุดประดาน้ำและกู้ภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีเข้าช่วยเหลืองมหาศพผู้สูญหายคือนายมนัสโหธัญกรอายุเจ็ดสิบห้าปีชาวบ้านตำบลเนินแจ้งอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีซึ่งจมน้ำเสียชีวิตอยู่ภายแม่น้ำอีเติงตั้งแต่ช่วงใกล้ค่ำของวานนี้โดยในที่เกิดเหตุเป็นลำน้ำกว้างลึกประมาณหกเมตรบริเวณชายตลิ่งเป็นป่าไผ่โดยกู้ภัยได้ช่วยกันงมหานานแต่ก็ยังไม่พบผู้สูญหายจึงได้วางแผนค้นต่อในเช้าวันนี้โดยประสานไปยังกู้ภัยชุดประดาน้ำอำเภอตาคลีมาช่วยงมศพที่เกิดเหตุ โดยทางด้านนางกัลยาวงศาอายุห้าสิบสามปีซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ตายบอกว่าผู้ตายอยู่กับภรรยาและตายายมีอาชีพชอบหาปลาในแม่น้ำโดยในวันเกิดเหตุได้ออกบ้านไปแม่น้ำเพื่อนำตะข่ายไปดักปลาจากนั้นก็หายตัวไปกระทั่งเวลาประมาณสี่โมงเย็นตนเองได้ออกไปดูเรือก็พบว่าลอยอยู่ห่างจากบ้านไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรเศษจึงคิดว่าพ่อต้องจมน้ำแน่นอนจากนั้นจึงโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือดังกล่าว ซึ่งในการค้นหาร่างในวันนี้ตนได้นำหมอนและธูปไปกลางแม่น้ำและโยนหมอนตรงบริเวณที่คาดว่าผู้สูญหายตกน้ำตามความเชื่อทั้งนี้เพื่อให้กู้ภัยช่วยงมหาร่างได้เร็วขึ้น สำเนาทองศรีรายงาน คุณป้าเล็กวัยหกสิบเก้าปีข้าราชการครูบำนาญอยู่ในพื้นที่ตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกจ้างช่างจบวิศวกรต่อรถพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ใช้โดยใช้บรรทุกของเข้าในสวนโดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพัน บาทซึ่งมีแบตเตอรี่เก็บพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์หลังคาเป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่มีมอเตอร์สองตัวขับเคลื่อนล้อหลังมีเกจวัดระดับแบตเตอรี่ซึ่งสามารถบรรทุกของหนักได้กว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมใช้ความเร็วได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยป้าเล็กเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ตนเกษียณจากราชการก็ได้มาทำสวนผลไม้อยู่กับสามีโดยปลูกต้นทุเรียนและผลไม้อื่นๆบนเนื้อที่กว่า ยี่สิบ ไร่เพราะฉะนั้นต้องมีการขนปุ๋ยและอุปกรณ์การเกษตรหลายอย่างเข้าไปในสวนแต่ก็อยู่ในยุคที่น้ำมันแพงจึงมีความคิดอยากจะนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ทดแทนพลังงานเชื้อเพลิง จึงได้ให้ช่างที่รู้จักกันซึ่งจบวิศวกรเป็นผู้ต่อรถคันนี้ให้ในงบประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทซึ่งก็ตอบโจทย์เป็นอย่างมากโดยใช้ขับบรรทุกของในสวนและขับไปซื้อของกินของใช้ในหมู่บ้านมีแสงที่ไหนก็ไปได้ทุกที่ไม่ง้อน้ำมันไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดส่วนตอนกลางคืนก็จะมีการไปซื้อของบ้างเป็นบางครั้งก็จะใช้แสงไฟจากแบตเตอรี่ที่ชาร์จเก็บไฟไว้ โดยรถคันนี้มีทุกอย่างครบทั้งไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวออกสว่างทุกดวง เนรมิตมงคลกิติการราชนนท์ใหม่ รายงาน นายสนธยาคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในกิจกรรมเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขององค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารจัดขึ้นที่อาคารโดมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านช่องแสมสารตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ทั้งนี้สืบเนื่องจากสถาบันหลักของชาติประกอบด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านานโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักในการสร้างชาติให้เป็นปึกแผ่นเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนเป็นบ่อเกิดให้เกิดความรักความสามัคคีรวมทั้งมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในทั่วทุกภูมิภาค ส่งผลให้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติทุกด้านและเป็นรากฐานให้ประเทศชาติมีความมั่นคงสืบมาจนถึงปัจจุบันโดยงานจัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและร่วมกันปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งนายสนธยากุลปลื้มประธานในพิธีได้กล่าวคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลและนำกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี ในการนี้นายอดุลรักษกุลสงสัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีหนังสือประวัติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรและมอบข้าวสารน้ำดื่มแก่ประชาชนชาวตำบลแสมสารที่มาร่วมในพิธีด้วย นิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีพิทยาทิพย์ศรีรายงาน วันนี้นายสาวิทย์อภิชัยวิศรุตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทงยนต์วิถีแข่งเรือหลวงพ่อไซประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า และโครงการแข่งเรือพายโดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานนายเฉลียวลาบรรเทานายกอบตหาดงิ้วเปิดเผยว่าการแข่งขันเรือพายตำบลหาดงิ้วมีมาช้านานแล้วทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีอันดีงามที่ทรงคุณค่าคู่บ้านคู่เมืองของชาวตำบลหาดงิ้วมาช้านาน ได้มีการเล่าขานกันมาว่าสมัยก่อนมีต้นตะเคียนอยู่สามต้นซึ่งนำมาขุดเป็นเรือทั้งสามลำ โดยลำหนึ่งอยู่ที่ตำบลผาเลือดซึ่งปัจจุบันเรือลำดังกล่าวได้สูญหายไป ส่วนเรืออีกสองลำนั้นจะอยู่ที่วัดหลวงพ่อไซ้และวัดหาดงิ้ว การแข่งขันเรือเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งมีการสูญหายไปพร้อมกับการมรณภาพของหลวงพ่อไซ้โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้วจึงได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนในตำบลหาดงิ้วจัดงานขึ้น โดยเรือพายที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมแห่งสายน้ำและเป็นกีฬาของชาวบ้านอันสะท้อนถึงวิถีชีวิตอันดีงามผูกพันระหว่างสายน้ำกับชีวิตเรือกับวิถีชีวิตบนพื้นฐานของความศรัทธาเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธศาสนาอันนำมาซึ่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของบวรได้แก่บ้านวัดโรงเรียนซึ่งเป็นองค์กรพื้นฐานของชุมชนชนบทไทยโดยผู้สนใจสามารถไปเที่ยวชมงานได้จนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้โดยภายในงานมีกิจกรรมอีกมากมาย นาคาคาเรือดำรายงาน วันนี้ที่วัดบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ พระครูศรีมงคลปริยัติกิจ เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายพรชัยวงศ์งาม นายอำเภอขุนหาญ ร่วมเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์วิหารหลวงพ่อเงิน โดยมีนายสมิงรุ่งคำ กำนันตำบลบักดอง นำพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอขุนหาญและอำเภอใกล้เคียงเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เพื่อให้เป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อเงิน พระพุทธรูปปางมารวิชัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองและเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชน นายสมิงรุ่งคำ กำนันตำบลบักดองกล่าวว่า พระพุทธรูปหลวงพ่อเงินเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาเป็นเวลานานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี โดยพระพุทธรูปหลวงพ่อเงินหล่อด้วยเงินแท้หน้าตักกว้าง สิบเจ็ด นิ้ว สูง สามสิบหก นิ้ว มีน้ำหนัก สี่สิบสาม กิโลกรัม ประดิษฐานอยู่บนกุฏิเจ้าอาวาสตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากเป็นพระพุทธรูปที่ล้ำค่าประกอบกับสถานที่ประดิษฐานในปัจจุบันด้านค่อนข้างจะคับแคบ พุทธศาสนิกชนที่จะเข้ามาสักการะไม่สะดวกเท่าที่ควร ดังนั้นทางวัดคณะกรรมการวัดพร้อมกับชาวบ้านทั้งสามหมู่บ้าน จึงได้ประชุมปรึกษาหารือและมีมติในการก่อสร้างพระวิหารเพื่อประดิษฐานหลวงพ่อเงินขึ้น ตามสถาปัตยกรรมแบบขอมประยุกต์ ขนาดกว้าง สิบ เมตร ยาว สิบห้า เมตร ใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ สิบ ล้านบาท บุญทันทุศรีวัน ปฐมพงษ์ทุศรีวัน รายงาน